สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่397นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับแตกลายงานนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ200 บาทนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับลงรักปิดทองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเป็นเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ปานพิมพ์ทรงคุดนะครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญพัดเล็กครูบาบุญชุ่มนะครับเหรียญพัดเล็กครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นภาพปิดตาพุงป่องนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ หมายเลขแปดเป็นหลวงพ่อเงินครับเป็นเนื้อดินนะครับ
นี่อยู่ไหน
หมายเลขเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินหมายเลขเก้านะครับ หมายเลข10นะครับ หมายเลข10ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ
ฉันจำได้ฉันเห็น
หมายเลข10นะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่านะครับ หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าหมายเลข10นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ พ่อเงินเก่าพร้อมเลี่ยมนะหมายเลข10นะครับ11ครับเป็นพระลือนะครับ พระลือเนื้อดินนะครับคมลึกนะครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดนะครับ จันทบุรีนะครับ12นะครับ13นะครับเป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับ มุ้ยวัดดอนไร่นะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข15นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองหมายเลข15นะครับ16เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวออกวัดสนามแย้นะครับ17นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนพิมพ์เตารีดหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงนะครับ18นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลง2491ครับ19นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ20นะครับเป็นพระวัดพับนะครับมีหน้ามีตานะครับ21นะครับเป็น รูปเหมือนหลวงปู่แหวน เนื้อนวะนะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นชินราชนะครับเนื้อชินนะครับ ชินราชใบเสมาครับเนื้อชินนะครับ เก่านะครับหมายเลข22นะครับ ต่อไปหมายเลข23นะครับเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับวัดอัมพวันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ24นะเป็นขุนแผนหลวงพ่อเตนะเนื้อดินนะครับ ด้านหลังตอบ ชื่อไว้นะครับหลวงพ่อเตนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ25นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ หล่อหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมหมายเลข25นะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ ทองแดงลมดำนะครับ ปี21นะครับ27นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อดำนะครับ ตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ28ครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อสีขาวนะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ปี19นะครับ30นะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยเก่านะครับ ฐานอุดดินนะครับเนี่ยเป็นเนื้อทอง ผสมนะครับเนี่ย เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีเงินเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ